หลุดแล้ว
ไปฮะ
เล่นให้มีเล่นถอยออกมา
กูกี่ทีเนี่ย
ไอ้โง่ไอ้โง่เล่นเป็นไหมปากหลามไอ้โง่ไอ้สัตว์
ไปต่อนะ
เอางี้คนต่อยเป็นอ่ะต่อยรอด
มีวิธีเล่นถอยผมมีวิธีเล่น
อะ
พี่มินแทงเดี๋ยว
ช่วยหาคุกดิ
ถือมารถ
โดน60 นาทีอ่ะ
เดี๋ยวผมทีให้เดี๋ยวผมทีให้
ทีโดน60
ระวัง เดี๋ยวผมทีให้
หาคนมาช่วยหน่อยหาคนมาช่วยหน่อย
พี่
ได้
หา
ระวังโดนชนระวังโดนชน
TK พวกกูลัคกี้พวกกูแม่งสูงสุดมึงอย่ามาทับที่และพวกเด็กๆมึงอยากจะซัดพี่
เอาสูบออกไปแล้วนะ
คิดว่าไหวก็เข้ามาซัดดิและพวกสาวๆเขาอยากจะรักพี่แต่ไม่แค่อยากได้เงินแค่อยากจะฟักพี่พวกพี่จำมี the Porsche ไม่ใช่บักกี้ LUCKY พวกกูลัคกี้
พี่ดิจะอุ้มไหมพี่ดิจะอุ้มไหม
พวกกูมาเป็นแก๊ง
ใครนั่งข้างๆนะส่ง location มาให้หน่อยนะ
พุ่งไปไม่มีแบ็คลูกสุกสีขาวแต่กูอยากเป็นสีแดงถ้าพูดถึงตอนนี้พวกกูไม่มีแพ้ Yeah go so hard yeah you know so fast พวกกูออก
ผมได้มาเบิกรถมาเบิกรถมาด่วนเลยผมโดนไล่อยู่
ไปฟ้องแม่ก็ไปก่อนที่ไม่ใช่สมบัติไม่มี
เรียกฟ้าช่วยหน่อยพี่
สักทีไม่อยาก
ดูโทรหาคิดโทรหาโจเซฟนี้
ที่มาเจอไม่ได้
เฮ้ยชนไหมอ่ะ
ไม้เดียวสอง
ไม่รู้มีไหมเนี่ย
ไม่มีโทรศัพท์โดนยึด
ผมได้เจเตอร์มาพี่ผมได้เจเตอร์ทำไมวะ
คือไปวัน
ครับผมหน่อย หายหลุดไม่พักเลยอ่ะ
ศพมันบั๊กอะไอ้เนี่ย
TATK พวกกูลัคกี้พวกกูแม่งสูงสุดมึงอย่ามาทับที่และพวกเด็กๆมึงอยากจะซัดพี่ถ้าพวกมึงคิดว่าไหวก็เข้ามาซัดดิและพวกสาวๆเขาอยากจะรักพี่แต่แม่งแค่อยากได้เงินแค่อยากจะฟักพี่พวกพี่จำมีแต่ Porsche ไม่ใช่บักกี้
มันอุ้มศพเพื่อนเราไปแล้ว
LUCKY พวกกูลัคกี้
มาพี่ผมอยู่กับมันผมอยู่กับมัน
กูเป็นสาวที่ต้องการมึงไม่ต้องมาถาม On the road คือสนาม
มันลากศพเพื่อนเราแล้ว
ได้กินแล้วไม่ฉลามถ้าพวกมึงไม่ฉลาดมึงอย่าปากดีพวกกูไม่ได้ใจเย็น who wanna fight me มึงว่ากูในใจร้ายแต่กูในใจดี lucky ถ้าเป็นกูเป็นมิตรแต่ถ้ามึง diss ผิดตัวพวกมึงจะ unlucky พวกกูไม่ได้สนว่ามึงจะเป็นใครใหญ่ใครโตตัวไอ้สัตว์พวกมึงอะมาไงชื่อเล่นอยู่กับเด็ก on the rooftop อยู่มันกวนตีนโดนตีนเหมือนกับลูกกอล์ฟมีชื่อธุรกิจจูฮอตธุรกิจกูวางแผนกินได้มันแล้วกูไปดูพอดมิดไนท์พวกกูยังไม่นอนแล้วกูยังไม่พอกูจัดให้มึงอีกดอกให้มึงได้หลับแล้วก็ไปมูนวอล์ก
สองมากไอ้เหี้ย โอเคที่มันแจ้ง
ออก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  หนียามขึ้นรถ
กูเรียกใครเรียก
ผมตีสุด
ไอ้เหี้ยอะไรกระจอกไอ้เหี้ย
เฮียอะไร TATK พวกกูลัคกี้พวกกูแม่งสูงสุดมึงอย่ามาทับที่และพวกเด็กๆมึงอยากจะซัดพี่ถ้าพวกมึงคิดว่าไหวก็เข้ามาซัดดิและพวกสาวๆเขาอยากจะรักพี่แต่แม่งแค่อยากได้เงินแค่อยากจะฟักพี่พวกพี่จำมี the Porsche ไม่ใช่บักกี้ LUCKY พวกกูลัคกี้
Hey.
แก๊งกระจอกชิบหายเลยว่ะ
ไอ้ดีแอเจอใจคิงเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครวินอยู่ในสนามกูเรียกว่ากูว่าคนจริงและของทุกอย่างที่กูได้มานั้นมันไม่ใช่ฟรีฟรี yeah พวกกู hustle tonight ฝากพวกมึงเก็บเอาไว้เดี๋ยวกูยิงกระจายเล่นกับพวกกูมันอันตรายและยังมีเพื่อนมีพี่มีน้องที่คอยมาบามาใส่ DJK นี่มันรุ่นใหญ่นะไม่ใช่เบเบ้จับพวกมึงอุ้มหัวแล้วเอาไปโยนทะเลไม่ต้องมีใครช่วยกูก็ทำกันเองไอ้เก่งแต่ปากพวกมึงหายกันไปไหนมึงจะใหญ่มาจะคุยอะไรกูกลัวซะที่ไหนจับหน้ามึงทิ่มแล้วก็ถูแล้วก็ไถเอาให้ตายไปข้างหนึ่งมึงจะไหวหรือไม่ไหวเพื่อนสาวกูไม่ต้องเดี๋ยวกูซัดเองมึงจะเอาเปล่าสัตว์ขอไปชัดเจนลูกี้มึงอย่าห้าวอย่าได้เข้ามาทับเลนพวกกูบ่นของกูดีๆแต่มึงเอาหน้ามารับเองแล้วพอดีกูสูงไปจนมึงเอื้อมกันไม่ถึงแล้วลูกพี่มึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูเอามาจับขึงสู้กูไม่ไหวบอกตัวเองให้อย่าฝืนมีดกูพร้อมบาดคอถ้าพวกมึงจะขัดขืนเรียกศาสตร์มึงยังโง่ทำไมมึงซ้อมกันจังโทษทีครับไอ้น้องตอนนี้กูครองบัลลังก์ไม่ว่าจะกัญชายาบ้ายาอีพวกสารเคมีกูกองไว้เต็มโกดังไอ้สัตว์เงินแดงอ่ะลั่นธุรกิจพวกกูลิ้นจากไม้แพนอ่ะจกปูนพวกกูยัดแต่มันแตงอ่ะท่อนล่างกูอยากจะฟักแฟนแล้วกูได้หมดทุกรูปแบบถ้ามึงจะวัดกับไม้แกงอ่ะล้างชื่อมึงออกแล้วเอาชื่อกูใส่แทนอ่ะโทษทีที่กูเฟี้ยวกันทั้งแคนพวกกูมาแรงโทษที่กูใส่กันนะแบนของจริงเขาไม่เฟกใหญ่มาจากไหนมึงก็โดนพวกกูเก็บทุกคนรู้จักกูดีตั้งแต่เด็กไปยันโดนเขารู้ว่าพวกกูเป็นมันก็ติดในตัดมันพวกกูเร็วมันก็ติดโชว์